ก็น้ำประปาหลังบ้านนะที่แม่ใช้อยู่อ่ะ อันนั้นเป็นน้ำประปาก๊อกนั้นน่ะ ไม่ใช่น้ำบาดาล ไปอาบตรงนั้นแหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับพระเครื่องร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ ภูมิใจนำเสนอนะครับภูมิใจนำเสนอนะครับ พระบ้านบ้านเลยนะครับพระบ้านบ้านเลยนะครับเกจิ หลวง ศิวลีนะครับอันนี้เป็นศิวลีหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองอารามหลวงนะครับ เกจิดังเมืองสิงห์บุรีนะครับเลี่ยมเดิมนะครับปี2519นะครับ ศิวลีปี2519นะครับดูครับดูเม็ดประสบครับเด้งดึงเลยครับ พระแท้ดูง่ายนะครับศิวลี หลวงพ่อแพรปี2519นะครับ
อุ้ยงู
ไหนหญิง
คาบงูลอกคราบ
ที่ไหน
เนี่ยหนูป่าลงไปแล้วอ่ะ
ปี2519นะครับ
งูมันลอกคราบอ่ะ งูอะไรอ่ะ
ปี2519นะครับมีแบ่ง5องค์นะครับ5-6องค์นะครับศิวลีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับปี2519นะครับ องค์ละ600บาทนะครับองค์ละ600บาทนะครับสวยเดิมเลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับ เลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับศิวลีปี2519นะครับใครมีแล้วรวยนะครับศิวลีครับ ห้อยศิวลีมีแล้วมีแต่รวยรวยนะครับ ศิวลีนะครับครับปี2519หลวงพ่อแพรครับมีแบ่ง6องค์นะครับสนใจ add ID LINE 082นะครับ 0820786720นะครับดวงดีพระเครื่องนะครับดวงดีพระเครื่องนะครับสนใจ 0826 7 0820786720นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อศรีนะครับรุ่นอรหันต์7แผ่นดินนะครับเหรียญรุ่นอรหันต์7แผ่นดินนะครับปี58นะครับปี58พร้อมกล่องเดิมเลยครับ เอา500บาทนะครับ500บาทนะครับเอา500บาทนะครับรุ่นอรหันต์7แผ่นดินนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อศรีรุ่น7รุ่นอรหันต์7แผ่นดินเหมือนกันนะครับปี58เหมือนกันนะครับเป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อองค์ละ400บาทนะครับ400บาทนะครับพิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่นะครับองค์ละ400บาทนะครับ รูปหล่อรุ่นอรหันต์7แผ่นดินนะครับหลวงพ่อศรีครับ400บาทนะครับ
ไปเถอะอย่าไปเสียดาย
รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อศรีอรหันต์7แผ่นดินครับเหรียญหน้าทองนะครับเหรียญลงยาหน้าทองครับเอา500บาทนะครับ500บาทนะครับซีลเดิมจากวัดเลยครับ เอา500บาทนะครับ500บาทนะครับเนี่ยมีเลขหมายเลข number ครับเอา500บาทนะครับ สนใจก็ add กันครับคุยกันได้นะครับราคาพอมีราคาต่อรองกันได้ก็ คุยกันได้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเงินนะครับเหรียญเงินนะครับหลวงปู่ศรีอรหันต์เจ็ดแผ่นดินนะครับเหรียญเงินนะครับ เหรียญเงินเอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทครับพระแท้นะครับสบายใจได้ ซื้อขายกับดวงดีสบายใจได้ครับพระแท้แน่นอนครับนี่ครับ 1,500 บาทนะครับนี่ครับ ผ่านไป เลทหลวงพ่อ พัดนะครับวัดห้วยด้วนนะครับเลทเนื้อเงินลงยา เขียวนะครับหน้าทองกรรมการนะครับ เนื้อเงินลงยาเขียวหน้าทองกรรมการครับรุ่นฉลองอายุ99ปีหลวงพ่อพัดนะครับปี63นะครับ รุ่นฉลองนะครับ99ปี63ครับนี่ครับ รวยล้นรวยพันล้านนะครับรุ่นรวยพันล้านนะครับหมายเลข number น่าจะเป็น600นะครับหมายเลขนี้833ครับโทษทีครับ833ครับ833นะครับ เนื้อเงินลงยานะครับ เพราะ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทครับผู้ชายใส่ได้เลยครับ ผู้ชายผู้หญิงใส่ได้เลยครับ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทราคาที่ถูกโคตรถูกเลยครับราคาแบ่งปันจริงๆครับ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาท สีบุรีเก็บก่อนไปก่อนสีบุรี รายการต่อไปเลยนะครับรายการต่อไปเลยนะครับ รายการต่อไปเอาอะไรดีเอ่ย รายการต่อไปเอาอะไรดีเอ่ย แป๊บนึงนะครับ รายการต่อไปแป๊บนึงนะครับ เจอแล้วครับ เป็นเหรียญรุ่นสอนฤทธิ์หลวงพ่อรวยครับเหรียญรุ่นสอนฤทธิ์หลวงพ่อรวยนะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับ เหรียญสอนฤทธิ์หลวงพ่อรวยนะครับนี่ครับวัดตะโกนะครับปี57นะครับ สอนฤทธิ์รวยรวยนะครับมี2เหรียญนะครับเอาเหรียญละ500 บาทนะครับ เอาเหรียญละ500 บาทพร้อมกล่องเดิมเลยครับเอาเหรียญละ500 บาทนะครับ เหรียญละ500 บาทครับ เหรียญละ500 บาทนะครับพร้อมกล่องเดิมเลยสวยทั้งคู่เลยครับ เหรียญสอนฤทธิ์พร้อมกล่องเดิมนะครับเหรียญละ500 บาทนะครับ เหรียญสอนฤทธิ์ครับพร้อมกล่องเดิมนะครับเหรียญละ500 บาทนะครับ นี่ครับ รายการต่อไปนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นรวยมหาเศรษฐีนะครับปี9594นะครับ94นะครับ จัดสร้างปี2558นะครับนี่ครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับ แท้ทันนะครับประกันให้ครับแท้ทันนะครับแท้ทันสบายใจได้นะครับพระเครื่องบ้านๆดวงดีนะครับนี่ครับ เอา500 บาทครับ พ่อรวยครับเอา500 บาทครับ เอา500 บาทครับ โอเคนะครับ มีรายการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ สนใจนะครับ 0820786720 นะครับ 0820786720 พระบ้านๆเลยครับ พระบ้านๆนอนกอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ